นะคะกับ honda Jazz ค่ะแจ๊สหนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดห้า SV i-VTEC ซี วี ที แฮชแบ็กประตูรุ่นนี้ สิบหกจุดสิบเจ็ด ค่ะ ออโต้เซฟิกาปรับมีให้นะ เช็คก่อนดูก่อนตรวจสอบสภาพกันได้ ลำดับ ห้าสิบสาม แล้วค่ะ สนใจคันนี้กันอยู่หลายท่านเลยนะคะ ราคาเปิดเริ่มต้นค่ะที่ราคา สองแสนสองหมื่น บาท สองแสนสองหมื่น บาทแจ๊สมาเปิดราคาแล้วขอบคุณมากค่ะสองแสนสองหมื่นราคานี้ลำประมูลค่ะให้ราคามาแล้วสู้ต่อตามราคาได้สองแสนสอง
หนึ่งพัน
สองแสนสองบาทสองแสนสองบาทหนึ่ง
นับหนึ่ง
สู้ต่อ bid ได้ไหมคะ bid ตามได้ไหมสองพัน
อะไร
ราคาเป็นสี่พัน
เปลี่ยน
รับราคาสองสองสี่ราคาเป็นลำประมูลค่ะสู้ต่อ bid ตามราคาได้สองแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งสองแสนสองหมื่นสี่พันหกพันราคาเป็นราคาสองสองหกออนไลน์ออนไลน์ตอนนี้แปดพัน
นับหนึ่ง เปลี่ยน
แปดพันแล้วก็สองสองแปดสามศูนย์ราคาหน้าร้านนะสองแสนสามหมื่นให้หน้าร้านก่อนนะคุณลูกค้ารับต่อยกไปได้สองแสนสามหมื่นสองพันสี่พันราคาเป็นราคาสองสามสี่สามสี่สามหกสามหกแล้วตอนนี้ออนหน้าร้านนะสองสามหกหน้าร้านมาก่อนนะสองแสนสามหมื่นหกพันสามแปดสี่ศูนย์ราคาเป็นราคาสองแสนสี่หมื่นสองพันสี่พันราคาเป็นราคาสองสี่สี่แล้วนะคุณลูกค้าสองแสนสี่หมื่นสี่พันหกพันราคาเป็นราคาสองสี่หกสี่หกสี่แปดสี่แปดหน้าร้านค่ะสองแสนสี่หมื่นแปดพันลำประมูลนะห้าศูนย์ราคาเป็นราคาสองแสนห้าหมื่นสองพันแสนหมื่นสองพันหนึ่งสองแสนห้าหมื่นสองพันสองซื้อต่อตามราคาได้ไหมสองแสนห้าหมื่นสองพันหน้าร้านตอนนี้นะห้าสี่ราคาเป็นหกพันราคาเป็นราคาสองห้าหกสกิมนะสองแสนห้าหมื่นหกพันลำมาก่อนนะสองแสนห้าหมื่นหกพันบาทหนึ่งสองแสนห้าหมื่นหกแปดพันหกศูนย์แล้วค่ะสองแสนหกหมื่นบาทสองพันไหมสองแสนบาทสองพันสี่พันลำแล้วค่ะสองหกสี่หน้าลำประมูลชดำนะสองแสนห้าหมื่นสี่บาทหนึ่งสองแสนห้าหมื่นสี่บาทสองหกพันออนไลน์แปดพันแปดพันลำประมูลการเจ็ดศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นหน้าลานนะสกิมสองพันออนไลน์ค่ะสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสี่ราคาไปแล้วค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสี่บาทหนึ่ง
อะไรเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง อะไรเปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง อะไร เปลี่ยนค่ะ อะไร นับหนึ่ง
สองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดศูนย์แล้วนะสองแสนแปดหมื่นแปดหมื่นแล้วนะคะลูกค้าคันนี้นะกระจกด้านหน้าแตกจุดเห็นแจ้งแล้วนะสองแสนแปดหมื่นสี่พันราคาหกพันราคาไปแล้วค่ะสองแปดหกแปดหกแปดแปดแปดพันแล้วค่ะตอนนี้สองแสนแปดหมื่นแปดพันสองแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งสองแสนแปดหมื่นแปดพันสองค่ะเก้าศูนย์แล้วค่ะสองแสนเก้าหมื่นเก้าหมื่นแล้วนะสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งสองแสนเก้าแบบสองซื้อต่อสองพันราคาราคาเป็นราคาสองเก้าสองราคาตอนนี้สองแสนเก้าหมื่นสองพันสองพันสี่พันราคาเป็นราคาสองเก้าสี่เก้าสี่เก้าหกแล้วนะคุณราคารับต่อยกไม่ได้สองแสนเก้าหมื่นหกพันบาทหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นหกค่ะเก้าหกเก้าแปดเก้าแปดเลขสามพอไหวไหมสามแสนมาแล้วขอบคุณมากค่ะสามแสนบาทสามแสนบาทนับหนึ่งสามแสนบาทนับสองสามแสนอยู่ออนไลน์นะสามสี่สามสี่สามแสนบาทเนิบ
นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่งอะไร นับหนึ่งอะไร นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
เขาขายราคา สามแสน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ใช้ไปหมายเลขสามศูนย์สี่สามสี่ สามศูนย์สี่สามสี่ประมูลได้ไปราคา สามแสน บาทยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะ